วิธีการลอยกระทงออนไลน์นะครับผ่านคอมพิวเตอร์ท่านผู้ชมผ่านคอมพิวเตอร์นะครับวิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการลอยกระทงออนไลน์โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับโดยเบื้องต้นท่านผู้ชมต้องเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับผมอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์เนาะ หากเข้าเว็บไซต์ได้แล้วก็จะเป็นเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับผม โอเค แนะนำเบื้องต้นก็คือเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ google.com นั่นเองนะครับผมเว็บไซต์ google.com แล้วก็พิมพ์คำว่าลอยกระทงออนไลน์นะครับผม ลอย กระทงออนไลน์นะครับลอริงนะครับออ่างยอยักษ์กอไก่รอเรือสระอะทอทหารงองูออ่าง2ตัวนอหนูสระไอไม้มลายนะครับแล้วก็ลอลิงนอหนู ไม้หันอากาศนะครับผมแล้วก็กด enter นะครับผม ก็จะมีเว็บไซต์แรกขึ้นมาก็คือเว็บไซต์ season.sanook.com นะครับลอยกระทงก็จะมีหลายเว็บไซต์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำของเว็บไซต์ sanook.com ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็คลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็สามารถเลือกเข้ามาดูได้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้สำหรับการลอยกระทงออนไลน์ปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน 64 นะครับคาดว่าปีนี้ฝนน่าจะน้อยเนาะสำหรับ ทั่วทุกภาคของประเทศเลยแต่ว่าภาคใต้ยังมีฝนอยู่นะครับผมทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็มีฝนน้อยนะครับก็สามารถลอยกระทงกันได้เนาะพอเข้าเว็บไซต์ได้แล้วนะครับก็จะเจอกระทงของแต่ละท่านเนาะนะครับแฟนทิปม็อกค่านะครับเอิ้นเอ่ยพ่อแม่และยายลอยกระทงกันนะครับผมเราก็คลิกที่กดที่สร้างกระทงตรงนี้นะครับผมกดเลยครับ ก็จะมี คำอวยพรนะครับว่า จะมีขั้นตอนว่านะครับผมว่าเลือกกระทงนะครับอธิษฐานแล้วก็ลอยกับใครแล้วก็กดลอยกระทงนะครับผม อาจจะมีบอกว่าขอให้ข้าพเจ้ามีโชคด้านการงานทำมาค้าขึ้นเจ้านายรักลูกน้องเชื่อฟังปังทุกเรื่องดูด้วยเถิดนะครับผมก็คือเป็นคำอวยพรนะครับให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับในวันลอยกระทงปีนี้ด้วยแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับผมสาธุขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับ3ขั้นตอนเพื่อลอยกระทงนะครับผม1เลือกกระทงกดเลยครับ ก็จะมีกระทงให้เลือกนะครับไม่ว่าจะกระทงกลีบบัวกระทงใบตองกระทงแดนซ์นะครับกระทงน้ำแข็งกระทงเรือแล้วก็กระทงหลากสีคลิปนี้เราจะเลือกกระทงกลีบบัวหรือว่ากระทงใบตองดีนะเอากระทงใบตองดีกว่าเนาะ ตรงกลางเลย ก็จะเป็นสีเขียวนะกระทงใบตองนะครับแล้วก็ต่อไปคืออธิษฐานเนาะกดอธิษฐานนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานจะมีดอกดาวเรืองบานไม่รู้โรยดอกรักนะครับรักดีมีมิตรแท้เงินทองเงินมีใช้กี่ปีก็ไม่หมดนะครับข้าวสารโชคดีมีคนเปย์นะฮะกล้วยไม้สุขภาพดีไร้โรคภัยใส่คำอธิษฐานของท่านได้เลยนะครับผม กดเงินทองเลยนี่ ขอให้พระเจ้าร่ำรวยเงินถุงเงินถังล่ำซำไม่ขัดสนด้วยเถิดนะครับผม บานไม่รู้โรยบอกว่าขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความรักหวานยาวนานไม่มีจืดจางด้วยเถิดนะครับดอกรักก็บอกว่าขอให้ข้าพเจ้ามีแต่มิตรแท้จริงใจเคียงบ่าเคียงไหลเป็นกัลยาณมิตรด้วยเถิดนะครับ ข้าวสารก็บอกว่าขอให้ได้พบเจอคนที่ดีมีกำลังทรัพย์พร้อมหนุนนำให้ข้าพเจ้ามีกินมีใช้ไปนานๆด้วยเถิดนะครับส่วนกล้วยไม้เป็นขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจไร้โรคภัยและหมดทุกข์หมดโศกด้วยเถิดนะครับก็ กดสักอันหนึ่งเนาะกดดาวเรืองนี่แหละขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภด้านการงานทำมาค้าขึ้นเจ้านายรักลูกน้องเชื่อฟังปังทุกเรื่องด้วยเถิดนะครับผมกดตกลงนะครับผม จากนั้นก็มีให้เลือกว่าลอยกับใครนะครับแล้วก็คลิกที่ลอยกับใครนะครับผมคลิกปุ๊บ นี่ก็จะมีให้ใส่ชุดเนาะ สีแต่ละสีพิมพ์ชื่อนะครับผมจะเลือกเป็นตัวแรกเลยใหม่สงกรานต์นะครับผม ใหม่สงกรานต์ ตกลงนะครับ ปึ้ง อันนี้คือเป็นใหม่สงกรานต์สามารถเลือกลอยกับใครเพิ่มเติมได้นะครับโอเค หาคนลอยด้วยเนาะ ลอยกับใครคุณพ่อเนาะคุณพ่อคุณพ่อด้วยตกลง นี่ก็จะมีพ่อขึ้นมาตรงนี้นะครับมีคุณพ่อขึ้นมา เลือกคุณแม่คุณแม่ด้วย คุณแม่คนนี้เนาะ แม่ ตกลง มีคุณพ่อคุณแม่เอามาหรือยังเนี่ย อ๋อมันจะมีแค่คนเดียวเนาะลอยกับใครเนาะโอเคแล้วก็กดลอยกระทงเลยครับ โอเคนะ กระทงของเราก็จะลอยไปตามเพื่อนๆนะครับผม นี่ก็จะมีการแชร์ด้วยสามารถแชร์ไปที่ Facebook ก็ได้หรือว่า Twitter Line ก็ได้นะครับผมเพื่อลอยกระทงกันเนาะโอเคท่านผู้ชมในวันลอยกระทงปีนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านผู้ชมนับถืออยู่ก็ดลบันดาลให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับมีความสุขนะครับปังปุริเยทุกท่านทุกคนนะครับผมจากใจของใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับสาธุมีความสุขมากๆนะครับผม โอเคครับน่าจะไม่ยากนะสำหรับวิธีการลอยกระทงออนไลน์นะครับผม โอเคท่านผู้ชม ปีนี้ท่านผู้ชมไปลอยกระทงไหนบ้างครับลอยออนไลน์หรือว่าไปลอยที่แม่น้ำใกล้บ้านหรือเปล่าครับผมก็ใครที่มีบรรยากาศยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันลอยกระทงเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปลอยที่แม่น้ำทาเนาะอยู่จังหวัดลำพูนเนาะลอยที่แม่น้ำทาใกล้ๆบ้านนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันว่าบรรยากาศที่ชนบทนะครับแถวบ้านผมจะเป็นยังไงนะครับผมก็เป็นบรรยากาศแบบเรียบง่ายสบายๆนะครับแล้วก็ไม่มีพิธีรีตองมากครับว่าช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดกันอยู่นะครับผมอยู่จังหวัดลำพูนก็มีการระบาดของโควิดอยู่แล้วก็ ยังต้องระมัดระวังกันอย่างกันด้วยนะครับโดยเฉพาะการใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างนะครับยังมีความสำคัญกันอยู่นะครับผมรักษาความปลอดภัยแต่ละท่านแต่ละคนไว้ด้วยนะครับผมเราปลอดภัยครอบครัวปลอดภัยสังคมก็จะปลอดภัยด้วยนะครับ